สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาดูผลงานนะครับปลูกหอมแขกยังไงนะครับให้ได้กินนาน ต้นโต หลายครั้งต้องสูตรนี้ครับท่านผู้ชมนะครับ ดูนะครับ ที่เราปลูกใส่น้ำนะครับปลูกเสร็จก็ได้รับประทานได้รับประทานแล้ว เราก็นำมาปลูกใส่กระมังหรือภาชนะอะไรก็ได้อีกแล้วนะครับ ได้รับประทานต่อเนื่องเลยท่านผู้ชมนะครับ นี่คือผลงานนะครับที่เราตัดไปรับประทานแล้วเราก็เตรียมดินนะครับดินปลูกอย่างดีนะครับดินปลูกที่ได้คุณภาพของเราเราผสมดินปลูก อันดับหนึ่งเลยนะครับปลูก อะไรก็งามท่านผู้ชม เรานำกระมังหรือภาชนะอะไรก็ได้ท่านผู้ชม มาเจาะรู เอาดินปลูกที่เราผสมแล้วนะครับ ใส่ลงไปนะครับให้เต็มเลยนะครับ เพื่อกันยุบแล้วก็นำ หอมแขกที่เรารับประทานนำยอดไปรับประทานนะครับเรานำลงมาปลูกนะครับ ปลูกให้เต็มพื้นที่เลยนะครับเราปลูกเพื่อรับประทาน ยอดท่านผู้ชมดูครับ นี่คือไม่กี่วันนะครับเขาจะงอกขึ้นมาเลยท่านผู้ชม เห็นไหมครับทำเสร็จก็รดราดด้วย บ็อกซี่หรือ อะไรก็ได้น้ำบัวรดน้ำอะไรที่เราผสม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยิ่งดีท่านผู้ชมครับวันนี้เราใส่แล้วจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับช่วยกระตุ้นรากท่านผู้ชม นะครับเวลาผ่านไปนะครับแค่สิบวันท่านผู้ชมดูครับ ผ่านไปสิบวันงามขนาดนี้ ดูเอานะครับสิบวันงามขนาดนี้ท่านผู้ชมก็จะได้รับประทาน นะครับไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนนะครับ เราปลูก ใส่น้ำ นะครับก็ได้รับประทานแล้วก็มาปลูกลงดินอีกก็ได้รับประทานอีกผ่านไปนะครับสิบเก้าวันท่านผู้ชม วันนี้สิบเก้าวันก็ได้ใหญ่โตมากท่านผู้ชมครับวันนี้เรายังไม่รดน้ำนะครับเราจะมาตัดกันเลย นะครับ วันนี้เราจะตัดไปทำกับข้าวนะครับ ตัดไปทำกับข้าวได้เยอะมากนะครับหนึ่งกะละมังนะครับ เห็นไหมครับต้นใหญ่อวบ อ้วนแข็งแรง ท่านผู้ชมครับคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะครับ ทำตามได้เลยนะครับสูตรนี้นะครับไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดให้มีสารพิษตกค้าง เราทำเอง รับประทานเองปลอดภัยท่านผู้ชมครับ เรานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชม เพื่อเป็นวิทยาทานนะครับ ทำจริงเห็นผลจริงรับประทานปลอดภัยต้องสูตรนี้นะครับ สูตรผสมดินปลูกก็มีนะครับ แต่วันนี้เรานำเสนอการปลูกและก็รับประทาน สิบเก้า วันก็เสร็จนะครับ ได้รับประทานสวัสดีครับ